สำหรับทิศทางราคาทองคำในช่วงปลายสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับต้องบอกว่าราคาเนี่ยมีความผันผวนหรือมีการแกว่งตัวในระดับที่ค่อนข้างสูงขึ้นครับทางนี้ถ้าดูจากทองคำในรายสัปดาห์ต้องบอกว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยทองคำสามารถกลับมาปิดตลาดในแดนบวกได้เกือบ60เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับ ราคาเนี่ยขึ้นไปทำไฮในวันศุกร์ 2,378 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ครับแต่อย่างไรก็ตามครับระดับดังกล่าวเนี่ยเป็นกรอบแนวต้านของทิศทาง sideway down ในระยะกลางนะครับพอราคาขยับและปรับตัวขึ้นไปชนกรอบแนวต้านดังกล่าวก็มีแรงขายสลับกลับลงมาค่อนข้างมากเราจะเห็นว่าหลังจากราคาขึ้นไปชนแนวต้านในทางเทคนิคมีการอ่อนตัวหรือมีการย่อตัวลงมาของราคาทองคำเกือบ20เหรียญนะครับราคาเนี่ยกลับมาปิดบริเวณ 2,360 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ครับ ทางนี้นักลงทุนในฝั่งทองคำเนี่ยยังคงเพิ่มความระมัดระวังในการไล่ซื้อหรือสะสมทองคำเพิ่มเติมก่อนที่จะทราบตัวเลขเงินเฟ้อที่จะมีการเปิดเผยในสัปดาห์นี้นะครับประกอบกับราคาทองคำเนี่ยยังได้รับแรงกดดันจากบรรดาเจ้าหน้าที่เฟดและประธานเฟดสาขาต่างๆออกมาแสดงความเห็นเกี่ยวกับแนวโน้มเงินเฟ้ออาจจะอยู่ในระดับสูงต่อไปอีกสักระยะหนึ่งและอาจจะทำให้เฟดมีความจำเป็นที่จะต้องตรึงดอกเบี้ยในระดับสูงต่อไปอีกสักระยะหนึ่งครับภาพดังกล่าวเนี่ยถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งนะครับที่กลับเข้ามากดดันราคาทองคำและทำให้นักลงทุนเพิ่มความระมัดระวังก่อนที่จะมีการเปิดเผยเงินเฟ้อในสัปดาห์นี้ครับทั้งนี้บรรดาเจ้าหน้าที่เฟดไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่เฟด ในส่วนของ ประธานเฟดดาลัสแล้วก็ประธานเฟดชิคาโกนะครับซึ่งมีการออกมากล่าวสุนทรพจน์ในช่วงปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาพบว่าทั้งสองท่านเนี่ยมีมุมมองสอดคล้องกันครับยังคงมีความวิตกกังวลต่อเงินเฟ้อที่ยังอยู่ในระดับสูงและมองว่าเงินเฟ้อเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ปรับลดลงมาเป็นไปตามเป้าหมายที่เฟดกำหนดเอาไว้นะครับปัจจัยดังกล่าวทำให้เจ้าหน้าที่เฟดทั้งสองท่านมองว่าอาจจะมีความจำเป็นที่จะต้องตรึงอัตราดอกเบี้ยเอาไว้ในระดับสูงจนกว่าเงินเฟ้อจะลดระดับลงมาสู่เป้าหมายของเฟดที่ระดับ 2% นะครับภาพดังกล่าวถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ยังคงเน้นย้ำและคงยังสะท้อนให้เห็นครับว่าเฟดเนี่ยยังมีโอกาสที่จะตรึงดอกเบี้ยในระดับสูงต่อไปอีกสักระยะหนึ่ง แต่อย่างไรก็ตามนะครับตัวเลขตลาดแรงงานไม่ว่าจะเป็นจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานประจำสัปดาห์ที่เปิดเผยในสัปดาห์ที่ผ่านมาและตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรในฝั่งสหรัฐที่เปิดเผยในช่วง วันศุกร์ก่อนหน้านะครับพบว่าตัวเลขทั้ง2ตัวเนี่ยสะท้อนให้เห็นถึงทิศทางตลาดแรงงานในฝั่งสหรัฐที่มีสัญญาณของการชะลอตัวหรือมีสัญญาณของการ drop ตัวลงนะครับรวมทั้งภาพความเสี่ยงต่อภาวะเศรษฐกิจที่อาจจะเผชิญกับความเสี่ยงหรือความผันผวนเพิ่มมากขึ้น ภาพดังกล่าวเนี่ยเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ทำให้นักลงทุนยังมองนะครับว่ายังมีโอกาสที่ธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยได้ถึง 2 ครั้งในปีนี้ ก็เลยยังคงทำให้ราคาทองคำเนี่ยยังคงอาจจะเป็นลักษณะของการแกว่งตัวหรือทรงตัวอยู่ในระดับสูงต่อไปอีกสักระยะหนึ่งเพื่อรอดูความชัดเจนจากปัจจัยหรือประเด็นดังกล่าวครับ ดังนั้นในช่วงนี้นะครับหลังจากราคาขยับและปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างมาก เรามองครับว่าอาจจะเห็นแรงขายทำกำไรสลับกลับลงมาในช่วงสั้นนะครับ แต่การอ่อนตัวหรือการย่อตัวลงมาของราคาทองคำเนี่ยก็อาจจะไม่ได้เยอะมากนัก ดังนั้นอาจจะต้องเน้นเป็นการทำกำไรระยะสั้นจากการแกว่งตัวในกรอบนะครับ โดย YLG เนี่ยให้แนวต้านนะครับในโซน 2,369 2,378 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ถ้าราคาปรับตัวหรือขยับเข้าใกล้ในส่วนของแนวต้านระดับดังกล่าว แล้วยังไม่ผ่านเนี่ยอาจจะเป็นการแบ่งขายเพื่อเป็นการลดความเสี่ยงนะครับ เราจะเห็นว่าถ้าดูจากกราฟนะครับ ระดับดังกล่าวเนี่ยเป็นกรอบ channel ของกรอบที่เป็นสีชมพู ที่ราคาขึ้นไปชน แล้วยังไม่สามารถ breakout หรือผ่านขึ้นไปได้นะครับ ดังนั้นเส้นกราฟที่มันเฉียงลงครับ จะทำให้พอราคาขยับและปรับตัวเข้าใกล้ระดับดังกล่าวอีกครั้ง อาจจะมีแรงขายทำกำไรสลับกลับลงมาเพิ่มมากขึ้น ถ้าไม่ได้มีปัจจัยบวกต่างๆเพิ่มเติมนะครับ เราก็เลยให้แนวต้านในโซน 2,369 ถึง 2378 เป็นโซนแบ่งขายออกมาก่อน โดย stop loss หรือตัดขาดทุน ถ้าราคาเกิดผ่าน high ของสัปดาห์ที่ผ่านมา ก็คือ 2,378 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับ เป็นจุดพิจารณา ถ้าจะเข้าซื้อเนี่ยรอราคาอ่อนตัวหรือมีการย่อตัวลงมาครับ ให้ดู low หรือระดับต่ำสุดของวันก่อนหน้า ก็คือ low ของวันศุกร์บริเวณ 2,343 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับ ใช้ระดับดังกล่าวเป็นจุดเข้าซื้อ ถ้าราคาไม่หลุดเนี่ยอาจจะเข้าซื้อได้บางส่วน แต่ถ้าหลุดจะมีแนวรับสำคัญ ในโซน 2,321 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ครับ ถ้าดูจากกราฟนะครับ เราแบ่งกรอบ Channel Sideway Down เนี่ยเป็น 2 ช่วง ช่วงกรอบเหนือระดับ 2,321 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ขึ้นมาเนี่ย ระดับดังกล่าวจะถือว่าเป็นกรอบด้านบนนะครับ จะเห็นว่าพอราคาเกิดผ่าน 2,321 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ขึ้นมาได้ เกิดแรงซื้อหรือเกิดการปรับตัวขึ้นของราคาทองคำในระดับที่ค่อนข้างดี หรือค่อนข้างสูงทีเดียวนะครับ ระดับดังกล่าวเนี่ยถ้าราคาอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมาอีกครั้งหนึ่งหรือพูดง่ายๆถ้าราคาวนกลับลงมา แล้วลงมาชน 2,321 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ซึ่งเป็นการแบ่งครึ่งระหว่างกรอบทิศทาง sideway down ครึ่งล่างกับครึ่งบนนะครับ เรามองว่าถ้าราคาไม่หลุดก็น่าจะเห็นจังหวะของการเด้งกลับ หรือการดีดตัวกลับของราคาทองคำได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าจะเข้าซื้อนะครับ ให้รอราคาอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมา ใกล้แนวรับโซน 2,321 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ให้ได้มากที่สุด ซึ่งเรามองว่าเป็นกรอบแนวรับในทางเทคนิคจุดหนึ่ง น่าจะเห็นจังหวะของการเด้งกลับหรือการดิดตัวกลับของราคาได้ครับช่วงนี้เนี่ยเรายังมองว่าทองยังแกว่งในทิศทางไซด์เวย์นะครับขึ้นขึ้นลงลงดังนั้นเนี่ยอาจจะเน้นเป็นลักษณะของการซื้อขายเล่นสั้นทำกำไรจากการแกว่งตัวในกรอบนะครับนอกจากนี้ครับอาจจะอาศัยการเปิดเผยข้อมูลเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐเพื่อประกอบการตัดสินใจลงทุนนะครับและจับตาดูถ้อยแถลงหรือท่าทีของบรรดาเจ้าหน้าที่เฟดนะครับในการส่งสัญญาณต่อแนวโน้มการกำหนดทิศทางอัตราดอกเบี้ยในฝั่งสหรัฐเพิ่มเติมนะครับในวันนี้นะครับจะมีการกล่าวสุนทรพจน์ในช่วงเวลาประมาณ 2 ทุ่มตามเวลาประเทศไทยของคุณรอเรสตาเมสเตอร์นะครับแล้วก็คุณเจฟเฟอร์สันนะครับดังนั้นเนี่ยอาจจะดูท่าทีของเจ้าหน้าที่เฟดทั้งสองท่านในการกำหนดอัตราดอกเบี้ยหรือการกำหนดนโยบายการเงินของเฟดในค่ำคืนนี้นะครับแล้วก็ช่วงเวลาประมาณ 4 ทุ่ม 30 นาทีจะเป็นการประมูลพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐระยะสั้นอายุ 6 เดือนนะครับก็อาจจับตาดูว่าบอนด์ยิลด์หรืออัตราดอกเบี้ยในตลาดพันธบัตรจะมีทิศทางอย่างไรถ้ามีทิศทางปรับตัวลงจะเป็นบวกกับราคาทองคำแต่ถ้ามีทิศทางหรือโมเมนตัมขยับหรือปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นก็จะกลับมาเป็นปัจจัยลบต่อราคาทองคำนะครับแล้วก็จะสะท้อนให้เห็นด้วยว่านักลงทุนยังคงมองครับว่าภาพหรือทิศทางแนวโน้มของอัตราดอกเบี้ยเนี่ยอาจจะยังอยู่ในระดับสูงต่อไปเลยเสนอบอนด์ยิลด์หรืออัตราผลตอบแทนในตลาดพันธบัตรในทิศทางที่อยู่ในระดับสูงนะครับขณะที่วันอังคารนะครับจะเป็นการเปิดเผยตัวเงินเฟ้อทางด้านการผลิตนะครับก็คือดัชนีราคาผู้ผลิตหรือว่า PPI นะครับก็สามารถชี้นำทิศทางเงินเฟ้อทางด้านการผลิตเพิ่มเติมได้ครับในส่วนของกลยุทธ์การลงทุนนะครับ YLG เนี่ยแนะนำจับตาดูในส่วนของแนวต้านในโซน 2,369 2,378 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับเป็นโซนแบ่งขายออกมาก่อนถ้าคิดเป็นในส่วนของทองไทยเนี่ยประมาณ 41,350 41,450 บาทต่อบาททองคำนะครับถ้าราคาทองคำขยับและไต่ระดับขึ้นมาแบ่งขายเพื่อเป็นการลดความเสี่ยงรอเข้าซื้อเมื่อราคาอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมา 2,343 2,321 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับพยายามเข้าซื้อเมื่อราคาอ่อนตัวหรือเข้าใกล้แนวรับสำคัญ 2,321 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ให้ได้มากที่สุดครับ 40,800 ถึง 44,450 บาทต่อบาททองคำเป็นโซนเข้าซื้อนะครับระดับดังกล่าวเนี่ยเรามองว่าถ้าราคาอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมาก็น่าจะสามารถเข้าซื้อเล่นสั้นหวังทำกำไรจากการแกว่งตัวหรือการสวิงตัวได้ครับสำหรับทองไทยเนี่ยอาจจับตาดูภาพของเงินบาทเพิ่มเติมนะครับเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยเงินบาทยังมีภาพหรือมีทิศทางที่จะมีแนวโน้มแข็งค่าได้ต่อเนื่องนะครับก็เห็นเงินบาทเคลื่อนไหวต่ำกว่าระดับ37บาทต่อดอลลาร์มาสักระยะหนึ่งนะครับปัจจัยดังกล่าวเนี่ยถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่อาจจะกดดันทองคำในประเทศให้มีการขยับหรือมีการปรับตัวขึ้นได้น้อยกว่าการขยับหรือการปรับตัวขึ้นของทองคำต่างประเทศด้วยนะครับดังนั้นอาจจะจับจังหวะการแกว่งตัวหรือการเคลื่อนไหวของค่าเงินบาทเพื่อประกอบการตัดสินใจลงทุนนะครับ สำหรับนักลงทุนที่ต้องการ Go Inter นะครับไปลงทุนในตลาด CME นะครับ YLG ตอนนี้เนี่ยจับมือกับโปรแกรม Trading Well นะครับในการดูราคาดูกราฟแล้วก็สามารถส่งคำสั่งซื้อขายในตลาด CME ได้เลยนะครับดังนั้นถ้านักลงทุนท่านใดสนใจจะลงทุนในตลาด CME ก็สามารถติดต่อมาที่ YLG Bullion and Future ได้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
เพื่อไม่ให้พลาดทุกข้อมูลและข่าวสารด้านการลงทุน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทุกช่องทางของ Money Chat นะคะ